แซ่บบ่น้อกินข้าวผู้เดียวอะ
แซ่บ
บ่ทันได้พากันหิวค่ะ ผัดเครื่องในค่ะ ผัดเครื่องใน ผัดกึ๋นไก่ ทอดไข่ อันนั้นมันเป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้แซ่บแซ่บเด้โซนอืม
อืม
คือบ่พากัน
แซ่บคักเมื่อ
แซ่บ
กิน
วานนั่นซื้อมาจากตลาดเมื่อคืน
กินสามเที่ยแล้ว
โอ้สามเที่ยแล้ว
เออ กินสามเที่ยสามรอบแล้วแซ่บ
แซ่บอยู่
อืม เอากินกินข้าวผู้เดียวค่ะ แมงมันบินกวนอยู่นี่โตหนึ่งสองโตนี่ได้ล่ะเนี่ยอืมนั่นน่ะส้น
ไล่อยู่กับบอสอยู่
ฮึบ กิน กินข้าวผู้เดียว แซ่บ แซ่บคือเก่าว่าติโซน
อืม
ว่าแต่หิวก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ
ใช่
ป้าพรบ่ทันกินติ
บ่ <laughs> ไม่กิน อืม
เอาไม้ใจดูกเนี่ย
แนวใส่ดูก
อืมว่างแล้วเซ็ตอันนี้เด้อเซ็ตมือย่ามว่างดูกแล้วมีเซ็ตมือแล้วเขาจังจังค่อยหยิบซ้อน
เออ ทิชชู่ อืม
เดี๋ยวหาถ้วยกัน เซ็ตมือออกว่างแล้วก็ยังหยิบซ้อนทั้งสองมือเนี่ย เออ อยู่นี่ฝนตกแฮงบ่น้อย
บ่
โอ้ยมันตกมา
สวด
สามเม็ดนี่ล่ะ
สวดแล้วก็ไป
ฝนแรง
ตกคือค่ะตกสามเม็ดนะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในมื้อนี่
โอ้ยตกขี้หลายโพดมันตกแล้วลิ้นลิ้นปอแปะ
จะท่านให้มันตกถอสิได้หว่านข้าว
มันลิ้นปอแปะน้องอ๋อยเว้าบ่ทันขาดคำกับป้าพรว่าฝนสิตกเด้นี่เพราะมันตกลงมา ลิ้นน้อยเดียวแล้วก็เซาตก
พญามาบ้านกาล่ะ
หัวน้ำหลายครับ
น้ำสาได้สูบสิหว่าน
อืม เขาบ่ทันหว่านติ
เพิ่นสิดำ ปีนี้เพิ่นสิดำ
ยำได้บ่ล่ะถั่วซั้น
เที่ยเดียวเท่านั้น
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ